สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การรายงานข่าวของสำนักแรงงานสัมพันธ์ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นข่าวประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งกรรมการฝ่ายลูกจ้างในคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยสำนักแรงงานสัมพันธ์ กำหนดให้มีการเลือกตั้งกรรมการฝ่ายลูกจ้าง ในคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ระหว่างเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกา โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการเลือกตั้ง ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นฝ่ายเลขา และเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นเจ้าหน้าที่คะแนน ทั้งนี้ที่ประชุมได้แต่งตั้งกรรมการตรวจนับคะแนน ซึ่งมาจากผู้ลงคะแนนจำนวน สาม คน การเลือกตั้งในครั้งนี้ มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกรรมการฝ่ายลูกจ้างในคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์จำนวน สิบสอง คน และมีผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งจำนวน สามสิบแปด คน
บัตรดี สาม
หลังจากที่มีการนับคะแนนเลือกตั้งเสร็จสิ้น
สี่
จะได้นำรายชื่อผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการต่อไป ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่ช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ กสล คุ้มครองสิทธิพัฒนาชีวิตแรงงาน